สวัสดีครับ วันนี้อยากจะนำเสนอหลักสูตรการพัฒนาผู้จัดการมือใหม่ครับ The First Time Manager ครับ วันนี้ครับหัวหน้างานหลายท่านครับ เตรียมตัวเองที่จะขึ้นไปเป็นผู้จัดการนะครับ การที่จะเตรียมตัวเองขึ้นไปเป็นผู้จัดการนั้น ก็เป็นสิ่งที่องค์กรให้ความสำคัญครับ เพราะว่า บทบาทของหัวหน้างานนั้นคือจะเก่งงานแล้วก็ดูแลทีมงานได้ครับ แต่พอขึ้นไปเป็นผู้จัดการนี้ อาจจะต้องเก่งในเชิงของการบริหารจัดการครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อต่อยอดกับสิ่งที่ตัวเองเก่งอยู่นะครับ ให้สามารถที่จะคิดเป็นเชิงของกลยุทธ์ได้มากขึ้นครับงั้นเราอาจจะต้องเริ่มต้นที่ หัวหน้างานที่ใกล้จะเติบโตหรือมีโอกาสจะได้รับการโปรโมท ถ้าเราเตรียมตัวให้กับเขา กลุ่มเหล่านั้นไว้เบื้องต้นก็จะทำให้เขาสามารถเป็นผู้จัดการมือใหม่ที่มีความเชื่อมั่น และสามารถก้าวขึ้นตำแหน่งผู้จัดการได้อย่างสมบูรณ์ครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องของการที่จะให้เข้าใจเรื่องของคนก่อนครับ เพราะฉะนั้นคนเป็นหัวใจสำคัญ แน่นอนครับ หัวหน้างาน เก่งเรื่องงานครับ เพียงแค่ว่าพอเป็นผู้จัดการนั้นอาจจะต้องเสริมเรื่องของการเก่งเรื่องคนเพิ่มขึ้นครับ เป็นเรื่องของการเข้าใจความต้องการของมนุษย์ครับ เป็นเรื่องของการที่คนทุกคนชอบคำชมมากกว่าคำตำหนินะฮะ ก็จะเข้าใจไปที่คุณค่าของบุคคล พอเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็จะเทียบกลับเข้ามาว่าเราในฐานะ ผู้นำครับ การขึ้นไปเป็นผู้จัดการโดยตำแหน่ง แต่จริงๆสภาวะที่ควรจะต้องมีในแง่ของผู้เรียนก็คือเรื่องของการเข้าใจการเป็นผู้นำครับ แล้วสามารถที่จะจูงใจผู้ใต้บัญชา มากกว่าการสั่งครับ เพราะการเป็นผู้จัดการมือใหม่นั้น เรื่องของบทบาทหน้าที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการสั่งงานในเชิงของการบริหารจัดการครับ ก็อาจจะต้องใช้เรื่องของการจูงใจ แล้วก็ทำให้ผู้อื่นยอมรับในตัวเขาเองมากขึ้นครับ พอเก่งงานแล้วก็อาจจะต้องไปทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ครับ เป็นเรื่องของการที่เราอาจจะต้องจัดการ อารมณ์เชิงลบของเรา ซึ่งย่อๆว่าคือ EQ ครับ Emotional Quotient ครับ เป็นเรื่องของการที่เราจะทำงานร่วมกับผู้อื่น ตรงจุดนี้ครับ เป็นเรื่องของ Cross Function ครับ เพราะอะไรฮะ เพราะผู้จัดการจะต้องอยู่กับหน่วยงานอื่นมากขึ้นครับ จะต้องแก้ปัญหาและตัดสินใจมากขึ้นครับ การที่เราจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนั้น เราอาจจะต้องใช้การสื่อสารนะครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีเทคนิคในการประสานงานเพื่อให้ได้งานระหว่างแผนก ระหว่างฝ่ายได้ง่ายขึ้นครับ ตรงจุดนี้ครับอาจจะเป็นจุดที่หัวหน้างานหลายคนไม่ได้คุ้นเคย เพราะว่าไม่ได้เคยได้รับการอบรมในเรื่องพวกนี้มานะครับ มีแต่เรื่องของการทำงานการแก้ปัญหา และก็ช่วยน้องพัฒนาครับ ต่อมาครับแน่นอนการขึ้นไปเป็นผู้จัดการย่อมมีความเครียดครับก็คงจะต้องให้เข้าใจเรื่องของการรับมือแรงกดดันครับเพราะอะไรฮะเพราะเมื่อก่อนครับเวลาหัวหน้างานติดปัญหาก็จะมีผู้จัดการมาตัดสินใจครับแต่ต่อไปแล้วพอขึ้นไปเป็นผู้จัดการแล้วเขาจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับบทบาทของหัวหน้างานต่างกับผู้จัดการตรงจุดที่ ความเครียดนี่แหละครับงั้นเขาจะทำยังไงครับเขาถึงจะบริหารความเครียดเพราะอะไรฮะเพราะเรากำลังพูดถึงผู้จัดการมือใหม่ผู้จัดการมือใหม่ย่อมไม่คุ้นเคยกับการที่จะต้องรับแรงกดดันครับเพราะว่าโจทย์จะเริ่มยากขึ้นและไม่มีใครกองให้แล้วนะครับอาจจะต้องรับเป้าหมายจากผู้บริหารโดยตรงละฉะนั้นตรงจุดนี้ครับแน่นอนครับผู้จัดการมือใหม่ ที่ดีและประสบความสำเร็จมักจะเป็นผู้จัดการที่เข้าใจคน balance ชีวิตได้และมีทีมงานที่รองรับพร้อมครับตรงจุดนี้ครับอาจจะไม่ต้องกังวลนักเพราะว่าเขาก็เป็นหัวหน้างานมาก่อนเขาอาจจะสอนคนเพียงแต่ว่าอาจจะมาเน้นย้ำให้เขาเห็นภาพว่าเขาอาจจะต้องคัดเลือกคนสอนคนแล้วก็พัฒนาทีมงาน ใช้คนอย่างเหมาะสมให้สอดคล้องกับงานที่เขาได้รับมอบหมายมากขึ้นครับตรงจุดนี้พอเขามีทีมงานที่พร้อมก็จะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นครับว่าเขาสามารถรับแรงกดดันได้ครับผู้จัดการหลายคนครับที่เป็นผู้จัดการมือใหม่นั้นจริงๆไม่ใช่โจทย์ยากครับแต่ว่าพอรับมาแล้วเนี่ยไม่คุ้นเคยที่จะ มอบอำนาจหรือ มอบหมายงานให้กับทีมงานทำครับเพราะตัวเองเคยเก่งงานก็อยากจะทำงานด้วยตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นงานต่างๆที่ไหลเข้ามาก็จะไม่สามารถจัดการได้หมดก็จะเกิดความเครียดครับฉะนั้นการพัฒนาทีมงานการเตรียมทีมงานให้พร้อมการใช้ทีมงานให้เหมาะสมก็จะเป็นบทบาทที่ผู้จัดการมือใหม่ควรให้ความสำคัญเพื่อแบ่งเบาภาระของตัวเองจะได้นำไปใช้ในการกลยุทธ์ครับ แน่นอนครับตรงจุดนี้ครับเรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆการบริหารเวลาการมอบหมายงานการเป็นผู้ประชุมที่มีประสิทธิผลครับ เป็นเรื่องของการที่ผู้จัดการมือใหม่ควรให้เวลากับตัวเองในการพัฒนาจุดนี้ครับเป็นจุดที่หลายคนมีอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าขาดครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้มากขึ้นและอาจจะต้องมองในเชิงบวกมากขึ้นครับงั้นการพัฒนาผู้จัดการมือใหม่ก็จะทำให้เขาพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นผู้จัดการที่เหมาะสมและประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับคงต้องให้เวลาผู้เรียนก็จะได้สิ่งเหล่านี้ผ่านเวิร์กช็อป ผ่านกรณีศึกษาและผ่านการ role play จนเกิดความเข้าใจด้วยตัวเองครับ สามารถนำประยุกต์ไปใช้กับสถานการณ์จริงของตัวเองได้ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นโจทย์ใหม่จะเป็นยังไงเตรียมตัวเองให้พร้อมในเรื่องเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้จัดการมือใหม่เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองครับ